เรื่องการให้ทานเป็นเหตุให้เกิดทรัพย์มาลิกามาตุคามบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแขนใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดือง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏและเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณนะ หรือพรามถ้ามาตุคามนั้นจุดติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคัง่งมีทรัพย์มาก มีโกคสมบัติมากและสูงสักมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภกกรัพย์มากนี้คือการให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาานะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟ แก่สมัะหรือพราหมณ์